สวัสดีครับท่านสมาชิกแฟนเพจที่เคารพทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมตาลาเปาธานีมาแล้วครับมาเจอกับทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลละ3คู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้โดยที่3คู่นี้เลือกมาจากยูโรปาลีกล้วนๆเลยแล้วพยายามเลือกมาจากคู่ที่ไม่เกี่ยวกับทางโควิด -19 ล้วนๆเลยนะเดี๋ยวคู่แรกไปที่เวลาเที่ยงคืนตรงไปดู LASK Linz ครับทีมจ่าฝูงจากลีกออสเตรียเนี่ยวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมอันดับ 5 จากพรีเมียร์ลีกโดยคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับตามประวัติศาสตร์นะครับไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับลินส์เนี่ยชนะ 4 แพ้ 1 ครับล่าสุดเอาชนะแมตเตอร์สเบิร์กมา1-0ในเกมลีกของพวกเขานะครับส่วนทางยูไนเต็ดเนี่ยขี่กว่านิดๆครับ ชนะ 4 เสมอ1ไม่แพ้ใครครับล่าสุดก็สุดยอดนะครับเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้มา2-0เราไปดูที่ตัวผู้เล่นกันครับ ลินส์เนี่ยวันนี้ข้างหลังจะมีทางคริสเตียนรัมเซิร์ฟเนอร์ครับตรงกลางจะเป็นทางเรเน่เรเนอร์นะฮะโดยหน้าเป้าจะเป็นทางมาโกรากุสนะครับส่วนทางยูไนเต็ดเนี่ยข้างหลังน่าจะเป็นโอกาสของทางเอริกบายี่ครับตรงกลางจะมีทางเฟร็ดลงมาคุมจังหวะโดยหน้าเป้าเนี่ยจะเป็นทางโอเดียนอีกาโลครับต้องบอกว่าลินส์ฟอร์มดีนะครับแต่ว่าวันนี้ต้องเสียกองหลังไปถึง3คนตัวหลักด้วยนะฮะเพราะว่าติดโทษแบนครับมาตรฐานก็เป็นรองอยู่แล้วแล้วก็เล่นในบ้านวันนี้ต้องบังคับบุกใส่ด้วยนะฮะเพราะจะไปหวังลุ้นในเกมที่2ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยยากครับส่วนทางยูไนเต็ดเนี่ยกำลังเข้าฝักครับชนะมา4จาก5เกมหลังสุดแล้วไม่แพ้ใครมา11เกมแล้วเกมรุกกำลังคมกริบแล้ววันนี้ลินส์บุกใส่เนี่ยพวกเขาไม่ต้องรีบเลยนะครับตั้งรับดีๆแล้วรอโต้กลับเกมเข้าทางทุกอย่างผมว่ายูไนเต็ดดีพอจะบุกมาชนะทางลินส์ได้2-1ครับคู่ที่2เรามาที่เวลาตี 3ไปดูโวล์ฟบวกครับทีมอันดับ7ในบุนเดสลีกาจะเปิดบ้านเจอกับทางชัคตาร์โดเนตทีมอันดับ1จากยูเครนโดยคนนี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนเหมือนกันนะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมครับโวล์ฟบวกในชนะ3เสมอ2ไม่แพ้ใครนะครับล่าสุดเสมอทางไอเบไลฟ์ซิกมา0-0ส่วนทางชัคตาร์โดเนตเนี่ยชนะ3เสมอ1แพ้1ครับล่าสุดเอาชนะโคลอสมา4-3ครับ ไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับโวล์ฟบวกวันนี้ข้างหลังจะมีทางจอห์นบรูคครับตรงกลางจะเป็นทางมักซิมิเลียนอาร์โนโดยหน้าเป้าจะเป็นทางวูดแว็กฮอสครับส่วนทางชัคตาร์โดเนตในข้างหลังจะมีโดโดครับตรงกลางจะมีทางมาร์กอสไทสันตัวเก่งของเขาโดยหน้าเป้าจะเป็นทางเยฟกินี่โคโนพิยานกาครับคือต้องบอกว่าโวล์ฟบวกคงเส้นคงวานะครับไร้พ่ายมา8เกมติดๆทุกรายการแต่ดันมาเสมอ2เกมติดๆก่อนจะเจอกับชัคตาร์โดเนตต้องบอกว่าสะดุดจริงๆนะฮะวันนี้ต้องมาเจอของจริงด้วยชัคตาร์โดเนตเนี่ยฟอร์มไม่ได้แย่ครับแล้วก็ประสบการณ์ในทั่วยุโรปเนี่ยดีกว่าทางโวล์ฟบวกพอสมควรเพราะฉะนั้นคู่ที่ผมมองว่าชัคตาร์โดเนตนะครับมีเกมทั้งในบ้านและทั้งเหย้าทั้งเยือนที่ค่อนข้างดีมีทีเด็ดพอสมควรอย่างน้อยไม่น่าจะแพ้ครับผมมองว่าชัคตาร์โดเนตจะไม่แพ้ครับด้วยการบุกมาเสมอทางโวล์ฟบวก1-1ครับคู่สุดท้ายมาที่เวลาตี 3ไปที่สกอตแลนด์กันไปดูกลาสโกว์เรนเจอร์สครับทีมอันดับ2นะฮะในสกอตติชพรีเมียร์ลีกวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางไบเออร์เลเวอร์คูเซนทีมอันดับ4ในบุนเดสลีกาโดยเจอกันมาเกมสุดท้ายต้องย้อนไปถึงปี 2011 เป็นทางเลเวอร์คูเซนเอาชนะ2-0นะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมครับ เรนเจอร์สเนี่ยชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ครับ ล่าสุดเอาชนะรอสเคาน์ตี้1ประตูต่อ 0 ส่วนทางเลเวอร์คูเซนเนี่ยไม่แพ้ใครเลยนะครับ ชนะ 4 เสมอ 1 ล่าสุดถล่มเอาชนะไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตมา 4 ประตูต่อ 0 ไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามครับเรนเจอร์สเนี่ยวันนี้ข้างหลังจะมีทางคอนเนอร์โกลสันครับตรงกลางจะเป็นทางโจอาริโบ โดยหน้าเป้าจะเป็นทางแรนเคนครับทางเลเวอร์คูเซนเนี่ยวันนี้ข้างหลังจะส่งเป็นทางโจนาธานดาครับตรงกลางจะเป็นทางคาริมเบลลาลาบีแล้วหน้าเป้าจะเป็นทางลูคัสอาราริโอกำลัง top form เลยนะฮะพี่ต้องบอกเรนเจอร์สทีมพิการครับทำให้ช่วงหลังๆในผลงานไม่ค่อยดี แล้วก็ถ้วยเนี้ย แม้ว่าจะเล่นในบ้านค่อนข้างดี แต่ว่าวันนี้ต้องมาเจอกับทางเลเวอร์คูเซนที่เกรดบอลเหนือกว่าดีกว่านะครับแล้วก็อยู่ในช่วง top form ด้วย ไม่แพ้ใครมา 9 เกมติดๆแล้วเกมรุกเนี่ยกำลังน่ากลัวโหเด็ดขาดเหลือเกินครับเพราะฉะนั้นคู่นี้มองภาพรวมแล้วเลเวอร์คูเซนคึกกว่าครับผมมองว่าพวกเขาน่าจะบุกมาชนะเรนเจอร์สได้ถึงบ้านเรนเจอร์สพิการนะฮะเลเวอร์คูเซนน่าจะชนะ 2 ประตูต่อ 1ครับสรุปตาลาเป้าทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกครับ LASK Linz เนี่ยจะเล่นในบ้านแพ้กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด1-2 ครับคู่ที่2ที่โวล์ฟบวกครับสุดท้ายน่าจะจบที่ผลเสมอกับทางชัคเตอร์โดเน็ต1ประตูต่อ 1 แล้วคู่สุดท้ายครับกลาสโกเรนเจอร์สครับน่าจะต้านไม่ไหวครับเลเวอร์คูเซนกำลังดีน่าจะแพ้กับทางเลเวอร์คูเซนไป 1-2 ครับแล้วลืมกันนะครับอยากจะอัปเดตร่วมสนุกอะไรกันในการไลน์มาที่แล Rich-Rich นะครับขึ้นอยู่ตรงนี้นะฮะมีอะไรให้คุณได้อัปเดตสนุกทุกวันครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ต้าลาเป้าไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ